ครับวันนี้นะครับ BM Series 3 นะครับ E46 นะครับคันนี้นะมาใส่เป็นหน้าจอ Pioneer นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับเป็นทรง Android นะครับใส่เข้าเฟรมตรงรุ่นเลยครับสวยงามมากๆนะครับและยังมีชุดลำโพงของ INFINITY หน้าหลังนะครับพร้อมกับ sub box ของ Nakamichi นะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับ ครับติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ BM E46 คันนี้ครับกับหน้าจอ Pioneer ครับที่เป็นทรง Android ขนาด 9 นิ้วครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับลักษณะการใช้งานนะครับเราทำการต่อบลูทูธนะครับและ Wi-Fi นะครับเราก็สามารถที่จะเล่น Apple CarPlay นะครับขึ้นมาหน้าจอลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ touch screen ที่หน้าจอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ Spotify นะครับเราสามารถที่จะเลือกเล่นที่หน้าจอได้เลย นะครับ control พวงมาลัยของรถครับยังสามารถ control กับจอ Pioneer ตัวใหม่ได้เหมือนเดิมครับ สามารถเพิ่มลดเสียงที่หน้าจอได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขานะครับจะอยู่ที่ ภาคของการปรับเสียงครับ Equalizer ของเขานะครับจะมาสูงถึง 13 band เลยครับ นี่ครับ นะครับมี Equalizer ถึง 13 band นะครับสามารถปรับแต่งเสียงได้ละเอียดเลยนะครับและยังมี Time Alignment ครับสามารถที่จะดึง delay ของเสียงได้นะครับหน่วงเวลาของเสียงทำให้เกิดเวทีเสียงด้านหน้านะครับยังไม่พอครับตัวนี้ยังสามารถตัดแบ่งความถี่นะครับของลำโพงแต่ละชุดได้ด้วยครับชุดหน้าชุดหลังนะครับแล้วก็ชุด sub ครับเราสามารถที่จะเล่น ผ่านระบบ Power Amp นะครับ ตัดความถี่ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับลงตัวจริงๆครับตัวนี้ นะครับกล้องมองหลังนะครับยังสามารถใช้งานได้ครับ ต่อขึ้นมากับจอตัวใหม่ครับ ครับและคันนี้นะครับยังใส่เป็นเครื่องเสียงของ INFINITY ด้วยครับเป็นลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นของ INFINITY ขนาด 5 นิ้วครึ่งนะครับและคู่หลังครับเป็นขนาด 6 นิ้วครึ่งครับใช้เป็นรุ่น Reference ทั้งหน้าและหลังครับ ส่วน Subwoofer นะครับใช้เป็นของ Nakamichi ครับในขนาด 8 นิ้วนะครับเป็น sub box ครับทำการซ่อนไว้ที่ footboard เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปฟังเสียงกันเลยครับ
Walking down the line, I bump right into you. Could feel it from a mile, and I know you feel it too. If you feel the connection.
ครับลงตัวจริงๆนะครับกับหน้าจอ Pioneer ครับและเสียงดีมากๆเลยนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงของ INFINITY กับ Nakamichi นะครับท่านใดที่สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ร้าน Mirage Audio ทุกสาขาได้เลยนะครับหรือติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันในวิดีโอถัดไปวันนี้สวัสดีครับ